ล่มเลยเนาะ เอ่อคล้ายๆ หิน หินคันย่อง ภูขามเนาะตรงนี้ หินคันย่องคล้ายๆหินคันย่องภูขามเลยตรงนี้ พอภูขามก็ลักษณะอย่างนี้เนาะ ขนมปังเนาะคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่งเนาะ ตรงนี้ก็ ดูวิวสวยๆอีกมุมของภูสมุย ภูสมุยสำนักสงฆ์ภูน้อย นี่ครับ วิวสวยสวยเนาะ อากาศก็เย็นเย็นตรงนี้ นี่เนาะ ดูภาพใกล้ๆหน่อย สวยจริงๆเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็น หินแฮมเบอร์เกอร์เนาะสามชั้น สามชั้นพอดีเลย ถ้าเอาผักใส่เนี่ยถ้ามี ต้นไม้ต้นอะไรอยู่ตรงกลางเนี่ยโอ้แฮมเบอร์เกอร์เลยนะเนี่ย เนาะ ตรงนี้ก็ ขนมปัง ขนมปังหักครึ่งท่อน คนละครึ่งเนาะ ขนมปัง นี่ก็เดินขึ้นหน่อยเนาะ ก็เป็นทางน้ำไหลลงมาจากเขาแล้วเหมือนกันเนาะตรงเนี้ย ช่วงนี้ก็ ฝนมันก็เริ่มตก ลินตกอะไรแล้วเนาะ เริ่มมีน้ำขัง หินแฮมเบอร์เกอร์เนาะตรงเนี้ย ไม่รู้ชื่อเขาเรียกชื่ออะไรเนาะแต่เรียกเอาเอง หินแฮมเบอร์เกอร์ ตัวนี้ก็ หินขนมปังเนาะคนละครึ่ง แบ่งกันคนละครึ่งเนาะ เรียกเอาเองเนาะ ก็ชื่อไม่มีเนาะ ก็ตั้งตามความรู้สึก แฮมเบอร์เกอร์ สามชั้น แต่ก็เป็นที่สูงแล้วเนาะ แต่เราจะไม่ขึ้นไปเนาะ เราจะไปฝั่งนี้ เพราะว่าแบต มีจำกัดเนาะ ไปทางสวนหินหน่อยแหละฝั่งโน้น ตรงนี้ก็ ก็มีอยู่ประมาณนี้เนาะ โน่นแหละเรามาจากโน่นเนาะ เราก็จะไปฝั่งนี้แล้วก็อ้อมไปเลยเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นที่ขึ้นไปนั่งชมวิวเนาะก็มีทางขึ้น หรือว่า เป็นของใครเนาะนี่ ทำที่นั่งอยู่เนาะ ทำที่นั่งเรียบๆอยู่เนาะ เนี่ยเนาะ ตรงนี้เนาะ ตรงนี้ก็จะมองไปเห็นหมดนะเนี่ย ไม่ธรรมดาเนาะ นี่จะมองรอบๆอย่างนี้แหละตรงนี้ นั่งมองไปโน่น ไปโน่นก็ หินที่เราผ่านขึ้นมาเนาะ สนามบินเลยเนาะ มองเพลินๆนะตรงโน้น อ๋อเนาะ มองรอบๆตรงนี้ก็เป็นที่สวนหินอีกที่หนึ่งเนาะ ก็เราจะลงไปตรงนี้เนาะ มาที่สวนหิน อีกฝั่งหนึ่งเนาะ นี่ครับ มันก็แปลกๆเหมือนกันเนาะตรงเนี้ย นี่แหละ ตรงนี้หรือเปล่า หินหัวจระเข้เนาะ คล้ายไหม น่าจะคล้ายอยู่เนาะ ใครว่าคล้ายไหม ดูก็มันเหมือนอยู่เนาะ ตั้งแต่ ตรงนั้นตรงตาที่ลงมานี่เนาะ ส่วนนี้ คล้ายๆ แล้วแต่เนาะ ใครว่ามันคล้ายก็คล้ายเนาะ ใครว่าไม่ขายก็ไม่ขายอะเนาะ นี่คือภูสมุยเนาะ ครับ จะมีก้อนหนึ่งก็พิเศษพิเศษอยู่นะตรงนี้เนาะ เนาะเนาะ เหมือนล่มเนาะ ตัวนี้ก็พิเศษเหมือนกันเนาะ ก็แปลกหูแปลกตาเหมือนกันเนาะ แต่จะไม่ได้เจาะลึกเนาะตรงนี้ เพราะช่วงหน้าแล้ง มาแล้วเนาะ เอฟ ซี กลับไปดูได้เนาะ เหมือนเครื่องบินเลยเนาะตรงนั้น ยังไงเหมือนล่มเลยเนาะ เอ่อคล้ายๆ หิน หินคันย่อง ภูขามเนาะตรงนี้ หินคันย่องคล้ายๆหินคันย่องภูขามเลยตรงนี้ พอภูขามก็ลักษณะอย่างนี้เนาะ แต่ภูขามมันจะใหญ่กว่านี้เนาะ แต่ตรงนี้ ไม่ค่อยใหญ่เท่าภูขาม นี่เนาะ นี่เนาะ หินคล้ายๆหินคันย่อง ของภูขาม แต่ว่าตรงนี้จะเล็กกว่าหน่อยเนาะ นี่จะเล็กกว่าหน่อย ไม่รู้ว่าคล้ายอะไรเนาะ คล้ายลมแล้วกัน คล้ายดอกเห็ดอย่างเงี้ยแล้วแต่เนาะ แล้วแต่จะคิดจะจินตนาการเอาเนาะ ตรงนั้น น่าจะคล้ายมงกุฎเนาะ คล้ายหินมงกุฎ ตรงนี้แล้วก็น่าจะหมดตรงนี้เนาะ ครับสำหรับคลิป มาอัปเดต ภูสมุยก็จะมาขอปิดคลิปไปตรงนี้ อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆไม่ได้ดูอีกครับ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มาอัปเดตคลิป ภูสมุยก็จะขอปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่สวัสดีครับ